สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับในครูบูลย์สอนวาด สอนวาดรูป มีน้องๆที่จะไปสอบเข้า มหาลัยศิลปะจะที่ไหนก็ตาม นะ เขาขอมาว่า เขาจะไปสอบเอ็นเข้ามหาวิทยาลัยทีนี้การในการสอบเอ็นนี้ ก่อนอื่นนี่วิชาที่ต้องสอบแน่นอนก็คือ วิชาวาดภาพ drawing ซึ่ง แน่นอนจะต้องมีรูปคนอยู่ด้วย เพราะอันนี้ตาจะสอน เรื่องการวาดรูปคน แต่จะไม่เจาะ ไปที่รูปเหมือนเป๊ะๆ คือถ้ารูปเหมือนนี่จะต้องมีนางแบบมานั่งอยู่ ข้างหน้าตาเนี่ยนะ เพื่อให้ดูแบบแต่ตอนนี้ตาจะใช้ การวาดแบบว่า เอาคนที่ ที่เป็นคนแล้วกันที่ตาจำได้หน้าตาก็แบบไหน ตาจะวาด แล้วก็ลงเส้นแสงเงาให้ให้หลานที่จะไปสอบเรียนต่อได้ดูว่า เนี่ยคือการ drawing ภาพภาพคน แต่หลานต้องจำไว้ว่าเวลาไปสอบจริงค่อยวาดจากคนจริงนะ แต่ส่วนนี้ตาก็จะสมมุติเอา อ่ะทีนี้การวาดคนจริงก็ไม่มีอะไรมากดินสอวันนี้ตาเตรียมดินสอ อี อี ซึ่งเป็นดินสอที่เข้มจัดมาไว้หลายแท่งอันนี้ต้องมีนะครับ ดินสอ สี่ บี บ้าง หก บี บ้างเนี่ยหลาย บี นะ รวมทั้ง อี อี ที่ขาดไม่ได้ อี อี ก็คือ ดำจัดเส้นใหญ่อันเนี้ย นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมียางลบ คือยางลบแหละครับเนี่ยยกขึ้นมาให้เห็นว่าในการวาด drawing ด้วยดินสอจำเป็นต้องใช้ยางลบ แล้วก็สำหรับ การที่จะให้ใช้ได้สะดวก ตาได้เอายางลบนี้มามาตัด ให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วหนีบด้วยไม้หนีบผ้า เพื่อว่าเวลาจุดเล็กๆเช่นว่าในจุดแคบๆเราสามารถที่จะเช็ดเราจะลากก็ได้นะครับ อันนี้คืออุปกรณ์สำคัญในการวาดรูป แบบ drawing ที่ต้องใช้ดินสอ นะครับ ส่วนการ มันยังมีอีกอันหนึ่งอันนี้ คือในการสอบนี่คิดว่า กรรมการคงคงไม่ใช้ปากกานะครับ การวาด drawing นี่ใช้ปากกาสีดำปากกาเส้นเล็กก็มีนะครับไอ้นั้นไม่ต้องใช้ยางลบอะไรเลยอยู่ที่มือแต่คิดว่าคงไม่ แต่ดินสอนี่แน่นอน ตาก็จะร่างภาพก่อนนะครับตอนแรกนี่ตาใช้ดินสอเบา ดินสอเบา เพื่อขีดรูปกลมๆของ ของภาพหน้าคนที่ เราจะวาดอ่ะ วาดครับผมว่านี่คนมานั่งบนแบบแล้ว ตาก็วาดหน้ากลมๆลงไป แล้วก็วาดลำคอ วาดร่างเสื้อลงไป แล้วตาก็จะ ในวงกลมนี้ อ่าตาเคยสอนในในการ์ตูนแล้วว่า ภาพคนนี้จะต้องแบ่งหน้าของ ของคนออกเป็นสามส่วนคือส่วนบน ผมถึงคิ้ว คิ้วถึงจมูกปลายจมูกถึงคาง นะ อันเนี้ย วัดคร่าวๆไม่ต้องเป๊ะก็ได้นะครับ อ้าวเมื่อได้เช่นนี้แล้ว สมมติว่าเอาแล้วแหละมีคนมานั่งข้างหน้าแล้วตาก็จะแจง อ่าจะวาด ตรงไหนก่อนก็ได้ในใบหน้านี่อ่าสำหรับตัวนี้ตาจะร่างใบหู ใบหูของคน นะครับ ใบหูของคนซึ่งอยู่ ระหว่างส่วนกลางตรงนี้ อ่าแล้วก็ คิ้ว อันนี้แบบ เข้าร่างก่อนเข้าร่างก่อนคิ้ว แล้วก็ปลายจมูก แล้วปากปากตรงนี้ก็ อ่า มันมันเกินครึ่งหน่อยหนึ่งไอ้ที่ตรงปากกลางๆนี่เกินครึ่งหน่อยแล้วก็เราก็ร่าง อันนี้คือปาก อันนี้ทำคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ อ่าไม่รถไม่ทราบมองเห็นกันหรือเปล่า ปกติตาไม่ค่อยชอบใช้ดินสออ่อนนักแหละเพราะมันมองไม่ค่อยเห็น แต่อันนี้จำเป็นนะครับคงคงมองเห็นแล้วนะ อ่านี่ดวงตาของคน อืม ส่วนที่ว่าจะทำอย่างไรให้เหมือนนั้นอ่ะ มันมีหลักการอยู่อันหนึ่งนะครับหลักการอยู่ ตาเคยเห็นในภาพยนตร์ฝรั่งสืบสวน ปกติแล้วคนเราเนี่ย จะเหมือนกันนี่ จะประกอบด้วย นอกจากใบหน้าซึ่งเป็นส่วนจัดว่าส่วนย่อยแล้วตา จมูกปาก คางเนี่ยสำคัญมาก อ่าในชุดภาพยนตร์สืบสวน เขากำหนดว่า เวลาจะจับคนร้ายเพื่อให้พยานเนี่ย อ่ามาดูว่าคนร้ายที่ ที่ตำรวจจับมากับที่ ขอโทษคนร้ายที่ทำผิดและตำรวจยังจับไม่ได้เนี่ย ตำรวจก็จะเรียกคนที่จำได้นั้นมาให้ปากคำ พอให้ปากคำแล้วก็ ก็จะให้ช่างวาดคนหนึ่ง มาวาดเออตาเป็นยังไง วาดตามตามตามที่คนเขาบอกกันแหละว่าเออตาตีตีตาพันนั้นพันนี้อ่า ช่างวาดก็วาดไป แล้วก็ คนให้ปากคำก็ดูไป อ่าว่าเหมือนไหมเหมือนอ้าวยังไม่เหมือน ก็วาดไปอีกวาดไปจนกระทั่งว่าอืมเหมือนเหมือนแล้วเฉพาะดวงตานะครับ อ่า แล้วปากปากเอาวาดปากอีกจมูกล่ะจมูกวาดไป ถ้าจมูกอย่างนี้ใช้ได้ไหม อ่าคน คนที่ให้ปากคำก็บอกอืมใช้ใช้ได้ใช้ได้แล้ว ผลสุดท้ายมาไล่ไปทีละส่วนทีละส่วน ไปถึงปากหูคิ้วหน้าผากอย่างนี้ใช่ไหม อ่าริมฝีปากอย่างนี้ใช่ไหม เขาก็บอกว่าใช่ก็มันก็กลายเป็นภาพเหมือนได้โดยที่โดยที่ ไม่ต้องไปหาตัวคนร้ายมานั่งดูเลยนะครับนี่คือหลักการ ที่มหัศจรรย์ของงานวาดรูป ส่วนตาเองเนี่ยสมัยหนุ่มๆเนี่ย เปิดร้านวาดรูปอยู่ที่ตะกั่วป่า ก็มีแม่ค้า แม่ค้าขายสลิมก็คืออาหารหวานนี่แหละนะ เขาก็ อ่า อยู่ร้านตรงข้ามกับที่ตาตั้งร้านวาดรูปอยู่ที่ตะกั่วป่าอันนี้ตรงผมนะครับเดี๋ยวโมไปคลืน ของนอกเรื่อง <laughs> คนแก่ชอบชอบนอกเรื่องอันนี้ทรงผมนะครับ ทรงผมใส่เข้าไป อ่าแล้วก็จะเอาขนาดไหนก็ว่ากันไป อันนี้เป็นขั้นแรกยังไม่แรงเอานะครับ อ่าอันนี้ใส่คิ้วไว้ตรงนี้ ใส่คิ้วไว้ตรงนี้ อ่าหูก็คือตานี่จับเจนละ อวัยวะของคนแต่ละส่วนนั้นอันไหนคืออะไรเนี่ยมันเหมือนกันหมดนั่นแหละว่าจริงๆอ่ะ อ่าอย่างที่ว่าคือชอบแม่ค้าแล้วก็ อ่าเขามานั่งคุยมั่งอะไรมั่ง เขาก็บอกว่า ลุงอ่าพี่ตอนนั้นยังหนุ่มๆช่วยวาดรูปหนูบ้างสิ ก็บอกว่า ก็ มาจำมาก่อนเขาไม่มีตังค์ให้เรารู้หรอก แต่ว่าเราก็จำจำพอเขาไปแล้ว เราก็บันทึกไว้เดินตาเขาเป็นยังไงเอาทีนี้ก็วาดตาเลยนะ ดวงตาของมนุษย์เนี่ย มันจะมี จุดดำจัดอยู่ ตรงส่วนกลางนี่แหละ ส่วนกลางนี่แหละ แล้วก็มีจะส่วนเขาเรียกว่าอะไร สะท้อนเงาแสงสะท้อนในดวงตาเนี่ย ต้องมี อ่าเนี่ย แสงสะท้อน อ่านี่หัวตา อ่าทีนี้ ตรงกลางตอนนั้นดวงตาคนที่ว่าดำจัด ส่วนส่วน ส่วนพอไล่ออกมามันจะมันจะไม่จัดนะครับมันจะไม่จัด มันจะดำจัดอยู่แต่ที่ตรงกลางที่เขาเรียกว่าตุ๊กตาเนี่ยแหละ อ่าส่วนอันนี้ก็ อ่า ดวงตาข้างหนึ่ง เสร็จไปแล้วนะครับ อ่าทีนี้ไม่ยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จแต่ว่าพอดูได้แล้วพอพอรู้เรื่องแล้ว อันนี้ตอนที่สอง เอ่อตรงกลางก็ เน้นดำจัดอีกเช่นเคย เนี่ย อันนี้ก็เป็นเงาเงา บอกมา แล้วก็ขอบตา ขอบตา เพราะนั้นเราจะวาดจากแบบหรือ จะวาดไม่แบบก็ก็ได้เพราะดังที่เล่าแล้วว่า เวลาคนร้าย ทำคดีอะไรผิดขึ้นมาเนี่ย เขาจะตำรวจเขาจะ เรียกพยานที่เห็นรูป อ่า ที่เห็น หน้าตาของคนร้ายมา แล้วก็ให้ช่างวาดทีนี้ช่างวาดจะวาดอย่างไรล่ะครับเพราะไม่เห็นคนร้าย ก็ต้องวาดทีละส่วนนะ เอาตาก่อนส่วนมากก็ตาก่อน ถึงไอ้คนดูคนที่เป็นเห็นคนร้ายก็นั่งดู ช่างเขียนก็เขียนไป เสร็จแล้วตำรวจก็คอยถามว่า เนี่ยเหมือนไหมเหมือนไหมคนคนดูก็ยังไม่เหมือนต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ตีตาตีตีหางตาอยู่ คิ้วละคิ้วอ่ะแบบนี้แบบนี้ อ่า ทีนี้มาพอมาจมูกก็อีก อ่าจมูกอย่างนี้ใช้ได้ไหมจะไม่ไหม อ่าจมูกของมนุษย์เนี่ยเราจะต้องเอาไอ้ตัวตัวตัวนี้ก่อน ค่อนข้างดำเลย นะครับรูจมูกเพราะมันเป็นรูลึกเข้าไป แล้วก่อนก็อันนี้ก็เขาเรียกว่าแก้มจมูก แก้มจมูก อ่าทีนี้ก็ มาปากมามาปากนะครับมาปากปากนี่เปลือกปากนี่มันจะมีอ่าเป็นร่องอยู่ ปากนี้ ตรงตรงร่องปากนี่เราจะ เน้นชัดเจนเลยดำเลย ดำจัดเลยอ่า ทีนี้ปากถ้ายิ้มนิดนิด อารมณ์ดีๆก็ ไอ้มุมปากเนี่ยจะยกขึ้น นะครับ ส่วนอันนี้ก็ เปลือกปากบนเนี่ย มันจะเป็นขอบขอบแต่ว่าก็ พอเหนือขอบขึ้นมามันจะมีแสงสว่างอยู่ อ่าอยู่เล็กน้อย เหมือนอย่างในหนังฝรั่งที่ครูดูตาดูนี่นะ เขาก็ ทำรูปไว้สำเร็จเลยนะ ตำรวจก็ทำรูปไว้สำเร็จเลย ชุดปากชุดหน้าคางแก้มอะไรแล้วก็มาฉายฉายลงบนจอ แล้วก็ให้คนที่ว่า เห็นคนร้ายดู หน้านี้ไหมไหมบอกไม่ใช่เขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนตาชุดโน้นจมูกชุดนี้ ใบหน้าชุดนั้นทรงผมชุดนั้น เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาผลสุดท้าย เหมือนเลยครับ เหมือนคนร้ายเลย นะ มีในภาพยนตร์เคยดูอยู่ ทีนี้ก็เอาใส่ทรงผมแล้ว นะครับใส่ทรงผมแล้ว เอาเข้มกันแล้วเอาเข้มกันแล้ว อืม ทีนี้หูก็ชัดแล้ว นะครับ คาง คอ เอา เอาก็เตะเสื้อไว้ เออนี่ คอเสื้อ นะครับ คอเสื้ออืม อืม ทีนี้ใต้คอเนี่ย ส่วนมากเวลาตาวาดรูปตาจะให้แสงเข้าทางทางซ้ายนะ เพราะมันรู้สึกมันสะดวกกว่าทางขวา เพราะฉะนั้นทางทางขวานี่จะมีเงา เงากับทางขวานี่จะหนักกว่าทางซ้าย เออเออพูดง่ายๆว่า ทางซ้ายนี่เออใช่ใช่แหละเงามันมีแต่น้อยกว่า ส่วนทางขวานี่ มากเลยเอาดำเลย นี่ครับ อืม นี่ยังไม่ได้ใช้ยางลบตรงไหนที่นี้เอาจมูกให้มันเป็นให้มันเด่นขึ้นมาเลย ให้มันเด่นขึ้นมาเลย จมูกนี่ อ่าในเมื่อเรา ด้านนี้ เงาจะไม่มาก อาจะไม่เข้มเท่าไหร่ มันจะเข้มอยู่เป็นจุดๆเช่น ใต้คิ้วอ่าตรงเนี้ย มันจุดๆเนี่ย ใต้คิ้วใต้ดวงตา ดวงตาของคนนี่มันจะมีเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยถ้าเป็น ถ้าเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเป็นเด็กๆจะสังเกตอย่างหนุ่มๆนี่น้อยเขาเรียกเนี่ยกล้ามเนื้อใต้ดวงตาเนี่ย นะครับ แต่ถ้าเป็น เป็นคนแก่แล้วจะมีมาก บางคนมีจนน่ารังเกียจเลย อันนี้ก็เงาของ อ่าแล้วก็มาที่ แก้ม อืม ไอ้ตรงนี้ ต้องมีมากน้อยก็ต้องมีแต่ส่วนมากคนหนุ่มจะมีน้อย ถ้าคนแก่จะมีมาก นะครับจะมีมาก คือหมายความว่าจะ ชัดเจนมากถ้าคนแก่ อันนี้ด้านแค่ด้านแสงนะ แต่นี่ด้านเงาด้านเงานี่แหละ ต้องเข้มกว่าด้านนั้น อืม นี่แหละ เออ ยังมีส่วนย่อยอีกนิดหนึ่งใจบอกได้เลย คือตาเนี่ย คนไทยเนี่ย จะมีตาสองชั้น อันนี้เราใส่เข้าไปเลย ถ้าคนคนจีนนี่ ตาชั้นเดียว คือเปลือกตาเนี่ย พอคนลืมตาเนี่ย มันจะเข้าไปข้างใน เปลือกตาตัวเนี้ยมันจะเข้าไปข้างใน ทำให้เรา เอ่อมองว่าตาของคนเนี่ย มันเป็นสองชั้น อ่าทีนี้เอามาเรื่องเงากันต่อไอ้เงาเนี่ย ปกติการแดงเงาต้องจับดินสอแบบนี้ ตะแคงตะแคง อ่าตะแคงตะแคงครับเพื่ออะไรเพื่อให้ดินสอเราเนี่ย แหลม แหลมขึ้นด้วย อันนี้ นะครับ อันนี้เราจะต้อง ใช้วิธีนี้แล้ว คือนอนปลายดินสอ เพื่อให้ เกิด นี่นี่ก็ อันนี้ ถ้าพวกหนูหนูสอบนี่รู้ต้องดูแบบ ดูคนหน้าคนแสงเงาจากคนจริงเป็นแบบนะ แต่สำหรับตาไม่อาจจะหาคนไม่อาจจะไม่อาจจะหานางแบบหรือนายแบบที่ไหนได้ มันจะยุ่งยากทั้งสถานที่ทั้งอะไรก็เลยต้อง ต้องเมคเอานะเมคเอา เออเนี่ยคือเงาเงาของจมูก อ่ามันก็ออกมาแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ ในเมื่อแสงสว่างมาจากด้านนี้มาจากด้านซ้าย ดั้งจมูกที่โดนแสงเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ นะครับมันจะดู เออ แล้วก็ ไอ้ตรงนี้ เมื่อแสงสว่างมาด้านซ้ายส่วนที่เขาเรียกอะไรจ้ะรอยรอยรอยนี่ปากเนี่ยมันจะเกิดอยู่ด้านนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเปลือกปากปกตินะ เราก็แรงเอาออกมา เปลือกปากบนเนี่ย อันนี้เรียกว่าการรออิงนะครับ ทีนี้ อันนี้ หน้าผาก ก็ต้องแรงเงาด้วย โดยด้านนี้จะหนักกว่าด้านอื่น เพราะเป็นด้านที่ อยู่ ด้านที่เป็นเป็นเงา ถามว่า วาดคนเนี่ยให้ขาวทั้งหน้าไม่ไม่เป็นเงาได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะเงาตาได้สอนในตอนก่อนๆแล้วว่า เงาเนี้ยคือสิ่งที่ทำให้เกิดภาพขึ้น เพราะถ้าไม่มีไม่มีเงาไม่มีดวงอาทิตย์ ในโลกนี้ ภาพก็เกิดขึ้นไม่ได้ ภาพเนี่ยมันเกิดเกิดมิเขาเรียกมิติ มิติลึกตื้นหนาบาง อ่ามันเกิดจากเงาที่ ที่มีดวงอาทิตย์ เป็นต้นกำเนิดทั้งนั้น หรือบางที อย่างในห้องวาดภาพนี่ อย่างในวิชา วาดนางแบบออกออกนางแบบจนได้ วาดนางแบบนี่ส่วนมากก็ ในศิลปะเขาถือว่า เรือนร่างของมนุษย์เนี่ย เป็นศิลปะเป็นศิลป์ที่ศิลป์ที่สวยงาม แต่คนเราเนี่ย มักจะมองว่า ถ้าเมื่อใด ใครคนหนึ่งแก้ผ้าขึ้นมาเนี่ย มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องอนาจารแล้ว จริงๆแล้วไม่ใช่เลย เรือน ศิลปินทุกคนถือว่าเรือนร่างของมนุษย์เนี่ย เป็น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 สิ่งที่สวยงาม เพราะนั้นจะมีเรียนกันในระดับมหาลัยนะครับ อย่างในวาดเขียนเอกนี่ก็มีแล้ว ตาก็เคยวาดผู้หญิงแก้ผ้ามาเยอะแยะ เรียนมหาลัยมสวประสานมิตรในระดับปริญญาตรี ก็วาดคนแก้ผ้า คือเขาจ้างนางแบบมา ราคาแพงมากอ้าว แต่นี่เงา ด้านขวาของใบหน้าจะมีเงาเล็กน้อยนะครับ เงาไม่มาก เอาพอเห็นผิวผิวผิวอืม อันนี้ อันนี้ ตาไม่ต้องไปดูแต่ว่า เดาออกคือ เพราะวาดภาพเหมือนมานานมากเลย โดยเฉพาะภาพเหมือนขาวดำเนี่ยเมื่อก่อนนี่จะวาดด้วยผงถ่าน ถ่านคาร์บอนซึ่งตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้ว อ่าไอวิชาวาดแรงเงานี่ ต้องยกให้คนจีนนะครับ คนจีนจะเป็น อย่างที่พังงาภูเก็ตเนี่ย คนจีนจากปีนังเนี่ยเข้ามาหากินทางวาดรูปเหมือน เพราะฉะนั้นคนจีนนี่ จะ ถ่ายทอดหรือเผยแพร่ภาพ ภาพวาดขาวดำเนี่ยไว้เยอะมาก แล้วช่วงนั้น หลังจากที่ตา สอบวาดเขียนโท สอบวาดเขียนโทได้นะ ก็ รู้ว่าที่ตะกั่วป่าพังงาภูเก็ตเนี่ย ภาพวาดมันราคาแพงมากเลย สมัยก่อนถ้าอยู่นครตาอยู่นครศรีธรรมราช นครศรีธรรมราชเนี่ยรูปละห้าสิบบาทร้อยบาทร้อยบาทยังไม่ได้เลย แต่มีคนบอกโอ้ย คุณไปที่พังงาภูเก็ตที่คุณ ที่นั่นนะ คิดเป็นนิ้วละความสูงคิดตามความสูงหรือความ ยาวก็แล้วแต่สิบบาทเลย เช่นถ้าสูงสิบสี่นิ้วก็ร้อยสี่สิบบาท สิบสองนิ้วก็ร้อยยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปเลยได้ไป เพราะคนจีนไปเผยแพร่ไว้ ครับ อืมนี่ เห็นไหมครับ อ่าทีนี้เราก็ตกแต่งไปเรื่อยๆแล้วถ้าตรงไหนไม่พอใจ ดูมันยังมืดไปเดี๋ยวยางลบคุณยางลบ มี มีส่วนเข้ามาร่วม เอาละครับทีนี้ก็ ก็จะเห็นว่าผมก็นั่งถูมาเรื่อยๆ จนใบหน้านี่ก็เรียกว่า โอเคแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาถึงที่คอเสื้อ อ่าอ่าส่วนส่วนนี้ ส่วนนี้ที่จะเว้นจะไม่ได้อ่าก็เป็นเงา แล้วก็ อ่าแล้วก็คอเสื้อ ว่ามาเลย นะครับ อันนี้การขีดนี่ อ่าถ้ามีความชำนาญมากๆขึ้นไปเนี่ย <coughs> อาจจะขีดไปทางเดียวก็ได้นะการแรงเงาเนี่ยนะหมายถึงแรงเงาเนี่ย อาจจะขีดไปทางเดียวก็ได้ อ่า ไอ้ตรงนี้ถ้าที่จำได้ก็เป็น เส้นของลำคอเนี่ย อ่าแล้วก็เรียกลูกกระเดือกอะไรมันก็มีอยู่ และส่วนนี้ก็จะเป็น ส่วนกระดูกไหปลาร้า นะครับถูกไหปลาร้าตรงนี้ อ่า แล้วก็ระบายไปปกติ เดี๋ยวขอขยับเปรมขึ้นบนนิดนึงอ่า ขยับ ขอเสื้อ เงา เงาเสื้อ แบบง่ายๆกันเลย อ่าเราก็ลำคอ ลำคอก่อนที่จะไปถึง ตรงนี้จะมีกระดูกไหปลาร้า คอเสื้อก็ ด้านนี้ด้านมืดก็อาจจะ แสงที่คอเสื้อก็ มีขึ้นบนปกเสื้อนี่มีขึ้น อ่าตรงนี้น้อย อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็ เข้มเลย นะครับปกเสื้อ ปกเสื้อตรงนี้ก็เข้มเลย ทีนี้ขั้นใช้ยางลบนะครับ ขั้นยางลบแต่งตรงไหนมั่งอ้าว ก็แต่งที่ปาก เพราะที่ปากเนี่ย มันเป็น มันมีกล้ามเนื้อที่สูงนูนอยู่ ทั้งบนปากและตรงนี้ นะครับ แล้วก็แก้มนี่ก็ ด้านนี้เป็นด้านแสงสว่าง เราก็แต่งให้มีแสงสว่าง มากขึ้น นะครับ แสงสว่างให้มีมากขึ้น อ่ามันลบง่ายเหมือนกันในยางลบเนี่ย นะครับจุดแต่งบางจุด ความสูงของ ของแก้ม อืมก็แต่งให้มัน แล้วก็ เก็บอีกที ดินสอมาเก็บอีกที อืม นะครับ ทีนี้ก็ background background จำเป็นต้องมี background นี่ส่วนมากก็ ด้านที่มีแสง สว่างเข้าเนี่ย เราใช้ background หนาๆเลย ทึบๆเลยหนักๆเลย เรียกว่ากดดินสอลงไปเต็มที่เลย อืม เต็มที่เลยเต็มที่เลย แล้วก็ อืม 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 อันนี้ก็เรียกว่า งาน drawing ด้วยดินสอ ด้วยดินสอ อี วี นะครับ ทีนี้ส่วนด้านนี้ ก็ ด้านขวานี่ก็เบาๆ เบาๆลงหน่อย อืม ทีนี้ขอเก็บ เก็บ ชวนจะงานถือว่างานจะเสร็จแล้วนะครับ ขอเก็บชัดๆเก็บที่ขอบตา เก็บที่ขอบตาเพื่อความชัดเจน โอ้ ร่องหู เก็บเพื่อความชัดเจน หูซ้ายหูขวาจมูก เก็บที่รูจมูก ปลายจมูก เก็บที่ รอยลึกของจมูก เพื่อเน้นให้ภาพมัน ชัดเจนขึ้นเป็นตอนสุดท้าย นะครับ อืม ชัดแล้วก็โอ้ ออกเดี๋ยวตาอีกข้างลืม ตาข้างนี้ก็ขออีกนิดหนึ่ง อันนี้ สำหรับน้องๆที่ ยังไม่เคยฝึกวาดก็ ส่วน รายละเอียดปลีกย่อยเกี่ยวกับการเก็บการตกแต่งเนี่ย ต้องต้องฝึกกันอีก ค่อนข้างนานนะครับ ก็เรียกว่าหลายภาพอยู่แล้ว นะอันนี้ก็คง สามารถเอาเป็นแนวได้แล้วแหละ ว่าเออเขาวาดคนกันอย่างนี้ อืม เออเก็บรายละเอียด ทีนี้ก็เซ็นชื่อได้แล้ว ว่าเสร็จ นะครับ แต่ถ้าจะเก็บ ก็ขอนิดนึงคิ้วคิ้วคิ้ว คิ้วคิ้วโอ้ลืมเกือบลืม คิ้วต้อง ต้องเข้มอีกหน่อยดีเพราะเป็นเส้น เป็นขนคิ้วด้วยอ่าคิ้วคิ้ว คือเก็บนี่มันเก็บไปได้ด้วยแหละเรามองว่าอะไรที่มันยังไม่สมบูรณ์ เก็บอ้าวโอเค ทีนี้ เอาจริงละ นะครับ สำหรับการสอนดรออิ่งวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็โปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้ใน YouTube พันธ์ ชุมพรและ Facebook ไพบูลย์พันเมืองนะครับ สำหรับตอนหน้าก็จะมาสอนเรื่องสีน้ำต่อหรือว่าลูกหลานคนใดขออะไรมาก็ขอมาได้ใน Facebook นะครับจะจัดให้สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ